นี่คือแฟนคลับที่อายุน้อยที่สุดในสนามสุพัชลาไสย
เขาชื่อสเปซ
เวสตะเกียเราไปถ่ายรูปที่กลางแดดตะเกีย แม่ไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไร เอาแล้วครับอยากร้องเพลงแล้วครับ ใจเย็นๆไม่ใช่ว่า
เติมพลังนะลูกนะ อย่าหลับนะลูก
นี่คือแฟนคลับที่อายุน้อยที่สุดในสนามสุพัชลาไสย
เขาชื่อสเปซปานนนท์ตัวนานนท์ครับผม สุดยอดมากวันนี้ พ่อภูมิใจในตัวลูก
ดูหน้าแข้งก่อนดูหน้าแข้งซะก่อน
โตขึ้นลูกก็เป็นนักบอลเหมือนพ่อพ่อเป็นนักบอลเหมือนปู่แล้วลูกต้องตามมา
ตอนนี้นะคะก็กำลัง เตรียมเจอกับนักเตะทั้งสองทีมนะเขาจะมาแจกลายเซ็นแล้วก็พี่ๆทุกคนก็เป็น FC แบบ ตัวยงมากๆเลยตะกี้นิวเข้าไปอยู่ในห้องนั้นรู้ป่ะเขาเตรียมอะไรเตรียมเสื้อเตรียมการ์ดเตรียมอะไรไม่รู้ที่แบบว่า เขาจะมีแบบแผนแบบว่า ถ้าคนนี้มาต้องใช้ต้องเตรียมคนละหนึ่งชิ้นเท่านั้นอะไรเงี้ยเขามีเวลาแบบไม่กี่วิในการเซ็นอะ
ก็ใช่สิ
สเปซตะเกียเราไปถ่ายรูปที่กลางแดดตะเกีย แม่ไม่รู้เลยว่าเขาชื่ออะไร ปัญหาเกิดแล้วว่าตอนนี้น้องสเปซกำลังง่วงนอนนะครับแล้วก็เขาอยากจะเจอนักเตะแล้วครับ
งานนี้คือ Battle of the Red ก็คือมีตำนาน legend ของ Liverpool กับแมนยูมาเตะกันในวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นคลินิกฟุตบอลเขาจะมาเวิร์กช็อปแล้วก็สอนเยาวชนคนไทยให้รู้สึกว่าเติมเต็มความฝันเติมไฟให้เป็นนักเตะระดับโลกกัน
นักเตะไหมลูก
ชานี้ก็เลยพาสเปซไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเล่นสนุกเกอร์วอลเลย์บอลอะไรแต่วันนี้ป้ายยาฟุตบอลก่อนว่า สายชู Liverpool พามาเจอนักเตะในตำนานของ Liverpool หลายๆคนที่เป็น legend สมัยพ่อยังเด็กดูซิว่าโตขึ้นมาลูกจะเชียร์อะไรเชื่อว่าถ้าลูกมาดูวิดีโอคลิปนี้ ลูกจะต้องเป็นแฟนหงส์แดงแน่นอนครับ
ทำตัวไม่ถูก เอาแล้วครับอยากร้องเพลงแล้วครับ ใจเย็นๆไม่ใช่ว่า
ไม่ซีเรียสครับมีหรือไม่มี ไม่ใช่ทุกคน เลยนะครับลูกนะครับเติมก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้มันง่าย ใช้นมอัดเม็ดเอา very good
ใช่เดี๋ยวนี้เป็นนมอัดเม็ดก็สามารถเป็นนมเป็นอาหารเครื่องดื่มให้สเปซได้ แต่ว่ามันเติมนมระหว่างนี้เพราะว่าลูกกำลังจะร้อง
อย่าเขย่าแรงนะ เดี๋ยวมันก็ละลาย เดี๋ยวก็ละลายแล้ววางเฉยๆยังละลายเลย
โอเคไหม โอ้ยอย่าร้องนะลูกนมน่าช่วยได้หมายถึงช่วยให้ลูกเนี่ยหลับไปเลย ดมก่อนเติมพลังนะลูกนะ อย่าหลับนะลูก เอาฝืนสุดท้ายให้ได้ถ่ายรูปกับนักเตะนะลูก แล้วก็ได้ลายเซ็นนะลูก
ถ่ายกับเรา
แค่นั้น mission complete นะลูกอีกนิดเดียว
ถ่ายกับใคร
เอาถ่ายกับนักเตะเมื่อกี้ที่บอกไป
หมดเลยเหรอ
ก็เนี่ยก็รีบแบบเร็วๆแบบปึ๊บถ่ายปั๊บถ่ายปั๊บถ่ายปึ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 ๊บแล้วก็เดี๋ยวไปยื่นเสื้อให้เสร็จไปยื่นการ์ดให้เสร็จ
ฉันจะไปอยู่ข้างหลังเขาฉันรู้
ตอนนี้คือนี่นักเตะนั่งนี้
แล้วฉันจะไปร้องเพลงให้เขาฟังว่า I love you baby
เฮ้ย แล้วเขาจะ love my baby หรือเปล่าฮะ love สเปซหรือเปล่าฮะ นี่คือ พร้อมลายเซ็น เหมือนกันก็คือ
เซ็นขวดนม เซ็นขวดนม
เซ็นคนนม
เออน่ารัก
สเปซแอบมีแฟนว้าย แอบมีแฟนอยู่คนเดียวพ่อเหงื่อโซกเลยลูกมีแฟนด้วย โอ้ยอ้าวสุดๆรอนักเตะไปตอนนี้คือเราเปลี่ยนแผนกันครับก็คือ นักเตะผ่านมา เราต้องทำภารกิจให้เร็วที่สุดคือ ถ่ายรูปพร้อมลายเซ็น ดูซิว่าจะได้กี่คน
แต่ถึงแม้ภารกิจวันนี้เนี่ย แค่สเปซไม่ได้เจอ นักเตะแบบหลากหลาย เจอไม่กี่คนไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีบรรยากาศของวันพรุ่งนี้มาให้ดูกันด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้พ่อจะเป็นตัวแทนในการเข้าไปดู
ใช่ Battle of the Red ครับผมก็เป็นตำนานของหงแดงแล้วก็สีแดงแมนยู Liverpool มาเจอกันที่สนามศุภชลาศัย
ว้าว
ก็ดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง แต่แค่นี้เราก็อิ่มใจแล้ว พาสเปซมาสเปคในสิ่งที่พ่อชอบแล้ว แล้วก็
อ่า
มันเป็นสิ่งที่แบบ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆอ่ะเนาะในชีวิตอ่ะฉะนั้นครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอยากจะให้ลูกมาสัมผัสอะไรแบบนี้บ้าง
อืม
แม้ว่าจะ fail ไม่ได้เจอนักเตะหลายๆคน แต่ว่า complete ในใจพ่อแล้ว แล้วก็ complete ในครอบครัวแล้วครับผม
ขอบคุณยังขอบคุณ ขอบคุณนะ
ขอบคุณสเปซครับอ๋อไม่ใช่ขอบคุณเมียครับผมพาลูกออกมาด้วย ปกติไม่ค่อยพาออกไปไหนเลย
ใช่ เดี๋ยวติดตามนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาสเปซไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ไป challenge สเปซกันต่อเลยในคลิปต่อไป
ไปไปไป
bye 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 เย้เย้
ร้อนแล้วไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน เดวิดเจมส์เซฟไปแล้ว โอ้สุดยอดอะไรนะเมื่อกี้เธอถามอะไรนะ
เราต้องดูสีขาวหรือสีแดง
<laughs> มาเชียร์บอลหรือว่าเชียร์ตะกร้อนะครับ
มีสองสีอะเอาสีอะไรอะ
เชียร์สีขาว
แล้วนี่เราอยู่ฝั่งใครอะ
สีขาวคือ Liverpool สีแดงคือ Red Man U ใช่พี่เบนก็มา จอห์นสันก็มาครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป็กกับนิวด้วยนะคะ